ตอนนี้เราก็อยู่ที่นาเกลือ ของพี่ธนงและเจ๊น้องนะครับ วันนี้เราจะมา ดูกรรมวิธีในการทำนาเกลือนะครับจะมีพื้นที่ถ่ายรูปนะ นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาตรงนี้ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ อ่าเราจะเข้าไปดูกรรมวิธีการทำนาเกลือนะครับ ขั้นตอนการทำนาเกลือนะครับก็จะมี หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ที่กำลังเห็นอยู่นี่ก็คือการ บดอัดพื้น พื้นที่นาให้เรียบแน่นนะครับหลังจากที่ เราเอาเกลือขึ้นแล้วเมื่อ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ นำ นำน้ำนะครับเป็น จากน้ำจาก เป็นคลองส่งน้ำนะก็จะนำน้ำเข้ามา เข้าที่นา นาเกลือนะครับ ก็จะทำแบบนี้นะเนียนๆเลยนะครับ นี้เพื่อที่จะเวลาเรา เก็บน้ำเก็บอะไรมันจะ น้ำก็จะขังได้ได้ดีนะแล้วก็ ดินจะได้ไม่ แตกพุยขึ้นมานะ แล้วเวลาเราเก็บเกลือก็จะเก็บง่ายนะครับ เห็นเขาบอกว่า เกลือต่อไปก็จะสามารถทำเป็นแบบ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ได้ด้วยนะก็ ก็อาจจะเป็นผลดีกับ ชาวนาเกลือนะ เป็น เป็นทางน้ำยาวไปถึงนู่นเลยนะเป็นนี้จะ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ เมนหลักนะของทางน้ำ เส้นนี้นะแล้วก็จะแบ่งเข้า เข้านาใน ในล็อกต่างๆตรงนี้ก็คือหมักไว้ ได้พอสมควรแล้วนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็จะเป็น เกลือนะครับเป็นเป็นผลึกเกลือที่ มันมันลอยขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ อันนี้เป็นเกลือแล้วครับเขาเรียกว่า ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าดอกเกลือ ดอกเกลือก็ จะเป็นเกลือชั้นดีนะครับ เป็นเกลือที่ มีคุณภาพดีสุดของของของนาเกลือเนาะเกลือที่เรานำมาใช้กันเนี่ยบริโภคกันเนี่ยนะ ใส่อาหารแล้วก็ เป็นส่วนผสมของตัวยาอะไรพวกนี้นะก็สามารถใช้ได้ นี่ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับนี่ มันก็จะเป็น ผลึกเกลือ อ่ะเป็นผลึกเกลือแล้วเนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยก็เป็นเกลือแล้ว เนี่ยมีความเค็มเรียบร้อยแล้ว สามารถ ก็ ต้องรอให้มันเป็นทั้งทั้งทั้งพื้นที่นะให้มันเต็มพื้นที่นานี่เลย เป็น ตกผลึกให้เต็มที่นะเราถึงจะเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ ดอกเกลือก็ถ้าเกิดมันขึ้นฟูเยอะกว่านี้ก็สามารถช้อนไปขายได้ก่อนเลย นะครับ เนี่ย เนี่ยสังเกตเนี่ยเป็นผลึกแล้วเนี่ยโอ้ อีกไม่นานประมาณยี่สิบ สิบยี่สิบวัน ประมาณยี่สิบวัน วันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราผ่านมา แวะเข้ามาชมนาเกลือของพี่ธนงนะครับ โอเค ส่วนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ เป็นเกลือ ส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่เกลือที่สำหรับเก็บในฤดูปกตินะ ตัวนี้จะเป็นการเก็บเกลือหลังจากที่โดนฝนกระหน่ำนะครับฝนตกลงมาทำให้ เกลือ เอ่อ ไม่ได้ผลผลิตนะ ตอนแรกก็ กำหนดการก็คือจะเก็บประมาณวันที่ ยี่สิบสองกุมภานะครับ เก็บเกลือครับ ยี่สิบสองกุมภาทีนี้ พอดีมีฝนลงนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะฮะสองวัน ประมาณกลางๆเดือนกุมภาประมาณสิบ แถวๆวันที่สิบสาม สิบสี่อะไรประมาณนี้นะฝนฝนตกลงมาทำให้ ทำให้เกลือเนี่ย ไม่สามารถเก็บได้นะครับเพราะว่า ฝนฝนฝนลงนี่ทำให้เกลือความเค็มของเกลือเนี่ยลดลงแล้วก็ ตัวที่เป็นผลึกเกลือเนี่ยละลายกลายเป็น กลายเป็นน้ำเกลือแต่เป็นไม่เข้มข้นนะครับต้อง ต้อง อ่าปล่อยให้ระเหยอีกอีกรอบนึงอ่ะ จากสิบกว่าก็นี่ก็เกือบจะครึ่งน่าจะอีกสัก โหหลายวันเลยอะครับ ก็จะกลับมาเป็นพร้อมที่จะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะ พอดีพี่ธนงเขาไม่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้สอบถามรายละเอียดว่ามันจะเก็บได้อีกสักตอนไหนนะ ที่นี่ก็คือตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกลือ ที่สามารถเก็บได้แล้วก็เป็นดอกเกลือนะครับเนี่ยดอกเกลือ อ่า ก็แวะมาชมนะครับ ก็คือยังไม่ได้มีการรื้อหรือเก็บขึ้นยุ้งตรงนู้นนะ ยังนะ นี่เป็นเก็บเกลือ ดอกเกลือแล้วแค่เกลือที่สามารถพอเก็บได้เป็นบางส่วนนะ ก็เดี๋ยวรอ ช่วงที่มัน กลับมาเป็นเกลือที่พร้อมใช้อ่าพร้อมเก็บเนี่ยอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามา เก็บบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเราก็ เข้ามา สังเกตการอีกทีนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือ นาเกลือในส่วนด้านหน้านี้ก็ มีเกลือตกผลึกเยอะมากนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆครับว่าจะ ในนา น้ำก็จะเริ่มเป็นสีขาวๆก็คือข้างล่างก็จะเป็นเกลือแล้วนะ เกลือก็ จับเป็นผลึกแล้ว เดี๋ยวเรา เดินมาดูด้านข้างนิดนึงนะ นี่นี่ก็คือเนี่ยดอกเกลือก็เป็นแบบนี้นะเนี่ยคือกระบุงเกลือ เวลานั่นมันก็จะลอยขึ้นมานะ ลอยขึ้นแล้วก็ก็จะใช้ กระชอนนะครับตักตักตักแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ โอ้วันนี้เตรียมการยุ่งเลยเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันนั่นด้วยอะมัน
ครับ
มันมันอะไรเรียกอะไรละพักคิวนั้นคิวอะ
อ๋อ ครับ
ก็เลย คือขอเขาธรรมดาวันที่สิบสามกับสิบสี่
อ๋อตอนแรกว่าจะเก็บประมาณวันที่สิบสาม
อ่ะ
แต่ดูสภาพอากาศแล้วต้องรีบแล้วเนาะ
ใช่รีบตอนนี้ขอเขาได้ไงก็เลย
ไม่งั้นเดี๋ยว อืม
เลยยุ่งหน่อย ทำยุ้งทำอะไรเมื่อคืนทำยุ้งทำอะไร
ครับถ้าฝนลงมาอีกรอบนึงก็ต้องรออีกอะรออีกนานเลยอะ
ถ้ารอปีลงมานะยาว
ยาวเลยเนาะ
แต่เมื่อปีที่แล้วอ่ะปีแล้วได้เที่ยวเดียว
อ๋อ อ๋อ
แต่แต่ถ้าเขาว่า ปีนี้ลงต้นปีไงพอต้นปีแล้ว
อืม
เราทำไว้
ครับ
สี่เดือน ตอนนั้นนะ ขาดทุนเป็นแสนเลย
<laughs> เออเนาะเนี่ยสภาพอากาศเนาะเราไม่สามารถกำหนดได้เนาะ
เพราะว่าเราจะเนี่ยเราจะอยู่ๆเราเราจะรื้อตามใจเราไม่ได้เราต้องลงคิว
ใช่แล้วเราคือคิวของคนที่รื้อเกลือก็ต้องหาไว้ด้วยนะมันไม่สัมพันธ์กันต้อง
ใช่ รื้อรื้อ
ต้องขอเขาด้วยบางทีเนี่ย
เพราะไอ้คอ
อืม
บางทีอะเมื่อวานเนี่ยเขารื้อไปรื้อตีห้าก่อนแล้วมันรื้อที่สาย
ก็คือคนงานอ่ะนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมพื้นที่รับเกลือนะครับ ก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าสำหรับกองเกลือแล้วก็ การเตรียมภายในยุ้งฉางยุ้งฉางสำหรับเก็บเกลือนะครับ ก็จะเตรียมทางสำหรับรถเข็นวิ่ง แล้วก็ เตรียมภายใน ภายในยุ้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู จะมืดนิดหน่อยนะเดี๋ยว ภายในยุ้งก็ เคลียร์เอ่อเกลือเก่านะครับ จากปีก่อนหรือปีที่แล้วเนี่ยออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะรับเกลือใหม่เข้ามา ข้างในนะ อันนี้ก็จะโล่งๆเลยนะ นี่ คนขนเกลือครับ ก็เริ่มมาถึงแล้วนะก็จะมี เตรียมรถเข็น แล้วก็ที่ตักเกลือนะครับเป็นอุปกรณ์หลักในการ ขนเกลือ โซนนี้ก็จะใช้วิธีใช้รถ รถ รถเข็นเนาะ รถเข็นเหมือนรถผสมปูนนั่นแหละ ก็ คล้ายๆกันนะ แล้วก็ส่วนที่เป็นของบ้านแหลมทางโน้นก็จะใช้ วิธีการหาบนะ อันนี้ ก็คึกคักเป็นพิเศษนะ สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อ ปีนี้ไปกี่นาแล้วครับ
สองนาเอง
อ๋อสองนาเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ไม่ฝนมันกินตั้งอาทิตย์แล้ว
อ๋อฝนลง
ไม่ได้เข็นหรอก
อ๋อ อ่า ก็ อาชีพขนเกลือก็เป็นช่วงจังหวะเวลานะ ไม่ได้ทำตลอดก็คือ ก็พร้อมที่จะเอาเกลือขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่ว่า เจ้าของนาจะไปเรียกหานะครับ ว่า ปกติก็ ใช้บริการเจ้าไหนอยู่ก็จะติดต่อกันอยู่เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะ ใกล้จะ ได้เวลาเอาเกลือขึ้นแล้วล่ะครับวันนี้อ่าพอดีพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ่านับลูกเกลือค่ะ
ตอน รับลูกเกลือ
นับลูกเกลือตูลูกเกลือ
ตรงเป็นกองกองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อกองกองแบบนี้นะนับแล้วก็ทำไงต่อครับพี่
ก็เดี๋ยวเขาจับแถวกันก็จะเริ่มเข็น
อ๋อก็คือคนที่มานี่ก็คือต่างคนต่างมากันแล้วก็
ไม่ใช่เฉลี่ยแล้วให้มันเท่าๆกันไง
อ๋อเฉลี่ยให้เท่าเท่ากัน
เฉลี่ยคือว่าบางคนบางลูกมันมีแถวเล็กแถวใหญ่นี่เราเฉลี่ยแถวที่เหลือเนี่ยให้มันใส่ให้มันพอๆกัน
อ๋อกองเล็ก
มันได้ไม่มีใครเข็นมากเข็นน้อยกว่ากัน
อ๋อนี่ครับเป็นการเฉลี่ยกันนะช่วยกัน
และอย่างหนึ่งก็พอนับหัวแถวนี้เวลาคิดตังค์
อ๋อ
เราวัดที่กองเกลือเราเอาจำนวนแถวนี้เนี่ยไปหาร
อ๋อ
แล้วเราจะรู้ไปเลยว่าตกแถวละเท่าไหร่เท่าไหร่
ใคร คนได้เท่าไหร่แต่ละคนได้
ไม่ไอ้ไอ้แต่ละคนเข็นมากเข็นน้อยบางคนได้สองแถวอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเอาคิดจำนวนแถวไงว่าแถวหนึ่งเนี่ยราคาที่เราจะต้องได้นี่คือราคาเท่าไหร่
อ๋อครับครับ
แถวหนึ่งใช่ไหม
ก็แบ่งให้ให้เฉลี่ยให้ตามที่พี่เขาแจ้งนะให้จะได้
เบอร์สาม เออ
ได้ใกล้เคียงกันนะ
อยู่ที่ความไวใครได้เยอะก็ได้ตังค์เยอะ
อ่าครับ
ได้แถวเยอะอะ
ครับ ก็ต้องมีคนนับแถวไหมพี่อย่างเงี้ย
ก็นับค่ะ นับแถวเพราะในแถวก็จะเป็นแถวซื้อขายได้อีก
อ๋อ
ขายเป็นลูกได้อีกก็เอาราคาแถวมาหารจำนวนลูก
อ๋อเหรอ คือหมดหมดแรงไม่ไหวแล้วก็คือปล่อยให้คนอื่นได้เลยคนอื่นก็อ๋อ
ใช่ ปล่อยขาย
ก็โอเคนะประมาณนี้แหละก็วิธีการขึ้นเกลือก็ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนาะเป็นมี
ค่ะจะได้เข็นแล้ว
มีเลิกมียามไหมพี่
ไม่มีค่ะก็คือ
เหรอพร้อมก็
เสร็จก็คนปูกระดานเสร็จรับลูกเกลือเสร็จลูกตู้เสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมตัวเข็นปล่อยเบอร์
อ๋อ อ๋อ
เบอร์สองเบอร์สาม
ว่าใครจะได้เบอร์ไหนล็อกไหนนะ
เจ็ด อ่าจับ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 มา
อ้าว
ไปเซเว่นอีกแล้วกู อ๋อเบอร์ห้า
อืมเบอร์ห้า
โอ้เบอร์หนึ่ง
สู้สู้สู้ไหมครับสู้สู้
สู้ดิ
อืม <coughs> สู้เต็มที่
อ๋อเบอร์ห้า
<coughs>
เราแก่แล้วเอาเรื่อยๆ
อ๋อไปเรื่อยๆอ๋อครับ
ไปเรื่อยๆเราไปรีบร้อนแบบเขาไม่ได้เขาได้วันละพันสองพันเราเอาแค่ร้อยสองร้อยพอ
อ๋อครับ
เรื่อยๆเราอายุตั้งเจ็ดสิบแล้ว
ลุงโทษ เจ็ดเจ็ดสิบแล้วโอ้โห
โอ้โห
แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ
ครับ
โอเคครับ
ถ้าทำไปเรื่อยๆพอจะไหวทำไปยุดแล้ว
อ๋อ
ทำไม่ไหว
ครับผม
ถ้าออกกำลังอยู่เรื่อยอย่างนี้ไม่มีปัญหา
อ๋ออันนี้ก็คือไปเริ่มไปตั้งแถวกันแล้วนะ อ๋อเก็บจากด้านหน้านู่นก่อนนะ
เข้าแถวเลย เข้าแถวแล้ว ตักเต็มเลย
ของกันเบอร์
ก็จะใช้ปุ้งเก๋นะ ตักอ่าเกลือ
แหมให้ลงกันดิเครื่องไม่ทันร้อนเลย
ไปแล้วครับคันแรกไปก่อนแล้ว โอ้คันสอง นู่นไปอีกคันหนึ่งคันสองแล้ว
พอแล้วลูกเออ รถมันเล็กมันเบาอยู่
โอ้ เวลาช่างประจวบเหมาะแล้วครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แวะชมนะครับโอ้โห ตอนนี้ นักท่องเที่ยวเข้ามาชมใน วิถีนาเกลือนะของเรา อืม ดีนะรถเขาจอดอยู่นี่นี่นะนักท่องเที่ยวมา เขาก็สนใจนะอยากจะชมนะวิธีการ เก็บเกลือของเรานะครับเนี่ยติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ นี่ก็คือเป็น สามารถเป็น แนวท่องเที่ยวได้อีกนะอ่า โอเคเลย เนี่ยครับก็เก็บปุ๊บแล้วก็จะเอามาขึ้นมาสำหรับบรรจุภัณฑ์ จะเป็นแบบกระปุกนะครับ เป็นแบบถุงนะ เป็นดอกเกลือนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นดอกเกลือตรงนี้จะเป็นเกลืออะไรครับพี่ เกลือเม็ดอ๋อนี่เป็นเกลือเม็ด
เม็ดเกลือป่น
ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นเกลือสำหรับ อันนี้เกลือเป็นถุงเล็กเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ก็ อ๋อเกลือป่นเป็นถุงเล็กแล้วก็ใส่เป็นแพ็คใหญ่สำหรับที่เราเห็นเขาเอ่อเข็นไปขายนะครับตาม ในซอยหรือในไอร้านค้าก็จะเป็นแบบถุงเล็กๆอย่างนี้นะ
เกลือทะเล
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลือแบบสำหรับอะไรนะพี่ตรงนี้
ก็คือเกลือเอาไปทำไอติม
อ๋อเกลือทำไอติมเป็นเกลือ
เกลือทำอ่าไป ใส่มะพร้าว
อ๋อคืออาจจะเป็นแบบเกลือที่อยู่ชั้นล่างเนาะเออชั้นล่าง ล่างสุดที่เกลือเราแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้เอามาบริโภคเนาะ เอาไปเป็นแบบ ผสมปุ๋ยทำอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ
วัวกิน
ให้วัวด้วยก็มีโอ้โหมีโอ้เยอะมากนะเกลือที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากนะ ก็ แล้วแต่ว่าเราจะเอาเกลือแบบไหนไปใช้อะไรนะครับแล้วก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ตรงข้างๆถนนนะก็จะมีร้านขายเกลือเต็มไปหมดเลยนะตรงสมุทรสาครเนาะตรงนี้ร้านเกลือพี่น้องนะครับแวะเข้ามาเที่ยวมา ซื้อเกลือหรือมาพูดคุยกันได้นะครับแวะเข้ามาได้นะร้านพี่น้องก็เนี่ยครับป้ายนี้นะเนี่ยมีรูปสัญลักษณ์ หัววัวนะ เนี่ยพี่พอพี่ธนงเขาเป็นแบบแนว เพื่อชีวิตนะอินดี้อินดี้หน่อยก็จะใกล้ๆกับป้ายตรงนี้ ป้ายจราจรนะครับป้ายบอกนะ แวะเข้ามาได้นะครับมา อุดหนุน นาเกลือกว่าจะได้เป็นเกลือก็นะครับตาม ที่เรา ไปถ่ายมานะแล้วก็จะได้เป็นเกลือแล้ว โอเค อ่าด้านหน้าบ้านด้านข้างๆก็จะ เตรียมไว้สำหรับ รับนักท่องเที่ยวนะตอนแรกบอก พี่เขาว่าจะทำเป็นน่าจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะแล้วก็ขายของฝากของที่ระลึก ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะแวะเข้ามาชมได้นะครับแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ แต่นาเกลือต้องรอเป็นงวดต่อไปนะงวดนี้ก็จะเก็บเก็บเกลือขึ้นเรียบร้อยแล้ว งวดหน้าคราวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ก็จะเป็นล็อกนู้นนะก็จะมีล็อกอยู่รอที่จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้แค่สองแปลงสองแปลงก็สองแปลงใหญ่ๆก็โอเคได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเควันนี้เราก็ เรียบร้อยนะครับใน การถ่ายทำการทำนาเกลือนะครับ